สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการดูแลรักษาสามล้อแชมป์เบื้องต้นในหัวข้อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง อุปกรณ์ที่ใช้ แม่ประแจ กระจก น้ำมันเครื่อง ถาดรองน้ำมันเครื่องเก่า ถุงมือ กรวย ก่อนการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตรวจเช็คหน้าปัดว่าสามล้อวิ่งถึงระยะเวลาที่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไหม เทียบกับเพจที่ติดไว้เมื่อถึงระยะก็สามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้เลย วิธีทำ หนึ่ง นำกระจกส่องใต้ท้องเครื่องยนต์รถสามล้อเพื่อหาตำแหน่งน็อต สอง เมื่อเห็นตำแหน่งน็อตให้ใช้แม่ประแจขันให้น็อตหลุดลง ก่อนน็อตจะหลุดให้นำถาดรองน้ำมันมารอเตรียมไว้ สาม รอน้ำมันเก่าออกจนหมด แล้วจึงขันน็อตกลับที่เดิม สี่ เปิดช่องด้านบนเครื่องยนต์ เตรียมน้ำมันเครื่องใหม่เทใส่ลงไป ห้า หลังจากนั้นปิดฝาช่องให้สนิท เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ควรหมั่นสังเกตระยะการดูแลรักษาสามล้อแชมป์บ่อยๆ เพื่อการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะคะ